นี่ครับ
สมุนไพรผักสมุนไพรนะคะ กระพังโหมหรือว่าตดหมูตดหมานะคะ ทุกคนดูใกล้ๆเลย นี่นะคะ จะเป็นลักษณะใบแบบนี้ ใบเรียวยาวแล้วก็มีใบอ้วนๆกลมๆเรียกว่าตดหมูนะคะ ตดหมูตดหมา สรรพคุณเขาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะช่วยในเรื่อง
ลดความดัน
อ่ะ ใช่ลดไขมันในเลือดลดไขมันเลว
ไขมันในเลือด
แอล ดี แอล นะคะ ลดน้ำตาลลดเบาหวานพวกนี้นะคะ
ที่ก็ดี
นี่ ประโยชน์เขาเยอะจริงๆ ชื่อแปลกนะตดหมูตดหมาแต่ว่าประโยชน์เยอะมาก แล้วก็จะเป็นเหมือนกับไม้เลื้อยอ่ะจะขึ้นอยู่ที่สูง อันนี้จะเป็นตดหมู
ต้น ต้นหมา
เอ้ยตดหมาอ้าวใบเรียวยาวเรียกตดหมาเนาะแต่ถ้าใบอ้วนๆกลมๆใหญ่ๆอ่ะเขาเรียกว่าตดหมู
<laughs> ใบเรียวยาว
สรรพคุณเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะคะกินเป็นผักสดอ่าวันละ เจ็ดถึงสิบใบได้นะคะทุกวันกินได้ทุกวันกินได้เป็นระยะยาวนานเป็นหลายๆปีเลย นะคะ กินเป็นยาบำรุงกำลังแล้วก็ก็ในช่วยในเรื่องอะไรนะอายาอายุวัฒนะ
ใช่ครับ
ช่วยในเรื่องสมรรถภาพทางเพศของท่านชายท่านหญิงนะคะ หรือว่าจะนำไปตากแห้งนะคะนำไปตากแห้งก็จะดีกว่านะคะนำไปตากแห้งแล้วก็ไว้ต้มหรือว่าชงชงดื่ม นะคะเป็นยาบำรุงกำลังอายุวัฒนะลดน้ำตาลเบาหวานน้ำตาลลงเร็วนะคะเบาหวานลงเร็วนะคะตดหมูตดหมา ถ้ากรณีตากแห้งแล้วนะคะตากแห้งเสร็จแล้วก็ นำมาต้มนะคะกับน้ำร้อน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะน้ำก็ประมาณขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ขวดใหญ่ค่ะประมาณนั้นนะคะต่อหม้อหนึ่งต้ม สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะการต้มน้ำเขาจะสีเหลืองเข้มมากกว่าการชงเนาะ แล้วก็ดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลยทั้งวันนะคะนี่จะเป็นยอดอ่อนของเขาดื่มแทนน้ำเปล่าได้เลยทั้งวัน หรือว่าจะดื่มก่อนหรือว่าหลังอาหารก็ได้เช้ากลางวันเย็นใครที่กลัวน้ำตาลจะลงเยอะก็ดื่มเช้ากลางวันเย็นนะคะแต่ว่าดื่มแทนน้ำดื่มเหมือนน้ำเปล่าทั้งวันเลยก็ได้ดื่มเหมือนน้ำชาก็ได้นะคะ อันนี้นะคะลักษณะใบอ้วนกลมนี่จะเป็นตดหมูนะคะเขาจะอยู่ในเครือเดียวกันเนี่ยนี่อันนี้ใบเดียวยาวอย่างนี้เขาจะเรียกว่าตดหมานะคะ ก็ชื่อเรียกรวมกันก็คือตดหมูตดหมาหรือกระพังโหมนะคะหรือพาโหมนั่นเองที่ทางภาคใต้เขาจะนำไปใส่ข้าวยำนะคะก็คือนี่แหละ ตดหมูตดหมานี่แหละ นะคะ เออ